แพทเองขอขอบคุณผู้ให้โอกาสก่อนเลยแล้วกันนะครับขอบคุณพี่ตั้มวรเชษฐ์ธนธีระเมธากรนะครับขอบคุณรันโบศิริเดชวินัยพนิชานะครับแล้วก็ขอบคุณโค้ชนะครับที่สอนงานหวายสุชาพัฒน์รัชดามาศพี่จ๋าพิมนิชาบุญสิทธิ์ชานันท์ครับ ก่อนอื่นนะครับแพทขอออกตัวก่อนนะครับว่าแพทเองนะครับไม่มีจุดประสงค์ใดๆนะครับที่จะพาดพิงถึงอาชีพใดๆหรือถึงบุคคลใดนะครับในเชิงที่ไม่ดีเลยนะครับแพทเองอยากให้เป็นแรงบันดาลใจมากกว่าที่ฟังแพทวันนี้นะครับ แพทนะครับเกิดจากครอบครัวของชาวไร่ชาวนานะครับในจังหวัดกำแพงเพชร ในบ้านเรานะครับค่อนข้างฐานะค่อนข้างยากจนเลยทีเดียว แพทเองนะครับเป็นลูกชายคนเดียวในความเข้าใจของพ่อของแม่ในตอนนั้น แต่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าโชคดีหรือเปล่าพ่อแม่จะได้ลูกสาวเพิ่มอีกคนหนึ่งนะครับ มีวันหนึ่งนะครับแม่แพทนะครับพูดกับแพทประโยคนึงเป็นภาษาฝรั่งเศสว่า ถ้ามึงคิดสิเป็นจังซี่ มึงต้องรวยอย่างเดียวว่าจังสันคนอื่นสิดูถูกมึงแปลเป็นไทยนะครับว่าถ้ามึงคิดจะเป็นแบบนี้มึงต้องรวยอย่างเดียวเท่านั้นไม่อย่างนั้นคนทุกคนจะดูถูกมึง เป็นคำประโยคเดียวนะครับที่แพทฟังแล้วพูดวันนี้ยังรู้สึกตื่นเต้นอยู่ แพทรู้ตัวเองเลยนะครับณวันนั้นว่าเราต้นทุนไม่ได้สูงแต่สิ่งที่เราทำได้เราโทษเพศสภาพไม่ได้แต่สิ่งที่เราเป็นคือเราเป็นลูกชายคนเดียว แพทต้องพยายาม drive ตัวเองนะครับเรียกว่าขับเคลื่อนตัวเอง ให้สามารถดูแลครอบครัวได้ นะครับแล้วก็ดูแลทุกๆคนในครอบครัวได้ วันนี้เองนะครับเพราะฉะนั้นทุกๆงานที่แพทเลือกนะครับจะเป็นงานที่ไม่ใช่มีเฉพาะเงินเดือนเท่านั้นแต่จะต้องเป็นงานที่มีค่าคอมมิชชั่นมีรายได้อื่นๆที่เพิ่มมาด้วยแต่งานนะครับที่แพทรู้สึกภาคภูมิใจและเป็นงานที่แพททำนะครับและรู้สึกว่ามันสร้างมูลค่าให้แพทได้เยอะมากแล้วมีชื่อเสียงมากนะครับ เรียกว่างานขายคอนโดครับแพทเป็นเซลล์ขายคอนโดนะครับยอดขาย1เดือนนะครับสูงสุด30ล้านนะครับ ใน1ปีแพทสามารถทำรายได้นะครับให้บริษัทนะครับ120ล้านถึง180ล้านได้ แต่ค่าของแพทที่แพทมานั่งคำนวณดูในแต่ละเดือนนะครับถัวเฉลี่ยอยู่ที่ 30,000 ถึง 50,000 บาทแค่นั้นเอง แพทแค่รู้สึกไม่คุ้มค่า แพทก็เลยนะครับ เริ่มมองหาโอกาสใหม่ๆนะครับมีหลายคนเลยครับรู้สึกว่าคุณสมบัติของแพทโปรไฟล์ขนาดนี้น่าจะขายของในธุรกิจเครือข่ายได้ดี มีคนมาชวนแพทไปทำธุรกิจเครือข่ายเยอะมากครับแต่แพทแค่รู้สึกว่าแพทไม่ได้ชอบธุรกิจแบบนี้เลย มันจะทำให้แพทเสียภาพลักษณ์ที่ต้องไปตื้อง้อขอขายใครแพทเลยไม่คิดที่จะทำธุรกิจเครือข่ายครับ แต่เพราะวันหนึ่งนะครับมีรันโบพี่ตั้มแล้วก็หวายนะครับมาชวนแพทไปขายออนไลน์แพทเลยรู้สึกว่าตอนนั้นเราไม่ต้องไปยุ่งกับใครเราแค่เปิดเพจนะครับแล้วยิง ad โฆษณา เราตอบลูกค้าเราก็ขายของได้ แบบนี้เราโอเคนะครับ เราก็เริ่มขายนะครับ แล้วก็สะสมลูกค้าเพิ่มยอดมากขึ้นมากขึ้นนะครับ จากหลักสิบเป็นหลักร้อยที่มาของแฮชแท็กนี้เชื่อว่าหลายคนยังจำได้นะครับแพตตี้ปาวลี100ขวด แพทเป็น top 5 นะครับของการขายน้ำแร่ในบริษัทเลกาซี่นะครับนี่แหละครับสิ่งที่แพททำมาและแพทรู้สึกว่าวันนั้นนะครับก็ยังขายต่อไปเรื่อยๆนะครับแต่ปัญหาที่มันเจอคนที่ขายออนไลน์เท่านั้นนะครับที่จะเข้าใจในฉากนี้คือนะครับหลายๆ คนที่ขายออนไลน์เนี่ยถ้าขายดีมีบางวันนะครับที่ Facebook เนี่ยจะปิดโฆษณาเราแล้วเราก็จะต้องมานั่งทำโฆษณาใหม่ แล้วยิงยิงใหม่นะครับแบบนี้วนไป loop เรื่อยๆแพทรู้สึกว่ามันเริ่มลูกค้าลดน้อยลงด้วย แล้วมันเริ่มไม่โอเคแล้ว แต่ในขณะเดียวกันนะครับ คนที่ทำตลาดไขมันแลกเงินเพื่อนๆใน Academy นะครับ แต่ละคนเข้าใหม่ๆเติบโตขึ้นมากๆ แต่ละคนประสบความสำเร็จเร็วมากๆ เราเริ่มนะครับ รู้สึกว่าตัวเอง ยืนอยู่ผิดที่หรือเปล่า เราจะไปต่อได้ไหมนะครับ เรารู้สึกว่าเราเริ่มไม่มีจุดยืนนะครับ เลยได้คิดกับตัวเองมากขึ้น เรารู้สึกว่าเราทำไม่ได้หรอกครับ ราคามันแพงนะครับ เพราะว่าน้ำแร่ที่เราขายนะครับ ขนาด1,500เรารู้สึกว่าปิดยากเลยอะกว่าจะปิดได้แต่ละเคสนะครับ ยากมากๆ เราไม่ได้อ้วนนะครับ ตอนนั้นที่คิด คนรอบตัวเราเป็นสายปาร์ตี้ ถ้าชวนไปผับไปบาร์ไปท่าช้าง น่าจะง่ายกว่าชวนไปฟิตเนส หรือว่าไปกินอาหารคลีนดูแลสุขภาพแน่นอน สุดท้ายนะครับ คนรอบตัวเราไม่มีกำลังซื้อหรอก แค่ค่าเหล้า300มันยังคิดมากคิดเรื่อยแล้วคิดอีกชวนแล้วก็ยังไม่ไปเลยครับ แพทก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยแหละแพททำไม่ได้หรอกแพทคิดอยู่เยอะมากเลยว่าจะเอายังไงดีนะครับ รายได้ก็เริ่มลดน้อยลงนะครับ จะหยุดดีไหมนะครับ ก็เริ่มกลับมาถามตัวเองว่าช่วงนั้นนะครับ แพทก็เลยไปหางานประจำทำที่เราเริ่มถนัดนะครับ ก็คืองานที่เราถนัดนี่แหละ แพทก็กลับไปทำงานนะครับ ที่เป็นงานอสังหาริมทรัพย์อีกนะครับ และนะครับกลับมานั่งคิดกับตัวเองว่า หรือว่าเราจะไปทางด้านงานนี้เลย ไปทางงานอสังหาให้มันสุดๆไปเลย แต่สิ่งที่แพทคิดตอนนั้นนะครับ แพทแค่รู้สึกว่า ขนาดงานที่เป็น top sales ขายคอนโดอ่ะครั้งแรกที่เราเข้าไปบริษัทอ่ะเรายังขายไม่ได้เลย แต่เรายัง drive ตัวเองแล้วขับเคลื่อนตัวเองพัฒนาตัวเองนะครับ ขึ้นมาจนเป็น top sales 2 ปีซ้อนได้ ยอดขาย100กว่าล้านได้ทำไมในงานในตลาดรีบอนตลาดลดไขมัน มันจะยากเกินไปยังไงนะครับ ที่เราจะทำไม่ได้ แพทเองนะครับ คิดอยู่ในใจเสมอว่าเราทำได้นะครับ แต่ยังไม่รู้วิธี เราต้องกลับมายืนหนึ่งให้ได้นะครับ สิ่งที่แพทคิดข้อแรก ข้อที่ 2 ต้องขอบคุณหวายนะครับ แพทเองนะครับ อยู่กับหวายมาตั้งแต่แพทนะครับ ไม่มีงานคอนโดนั้นด้วยซ้ำแพทเองหวายเป็นคนหางานให้แพททำแพทรู้สึกว่า หวายช่วยแพทมาทุกๆเรื่องเราสนิทกันมากหวายเป็นเพื่อนรักของแพทมากในธุรกิจนี้นะครับ ถ้าวันนี้แพทยอมแพ้มันเหมือนดูถูกคนที่เขาช่วยเรามาแพททำไม่ได้แพทบอกตัวเอง แพทก็เลยไปต่อแล้วคนที่ บุคคลอีก2คนนะครับในข้อที่3ที่แพทรู้สึกว่าแพทต้องไปต่อต้องคีปงานนี้ไว้ ก็คือพี่ตั้มกับรันโบวันที่เราไม่มีเราก็ไม่มีด้วยกันวันที่เรากินมาม่าเรามีเงิน100 บาทเราก็มีด้วยกัน เราทุกข์เราสุขมาด้วยกันเพราะฉะนั้น3ประเด็นนี้แหละครับแพทจะไม่ดูถูกตัวเองแพทจะไม่ดูถูกโค้ชของแพทและแพทจะไม่ดูถูกคนที่เดินทางคู่กันมากับแพทด้วย สุดท้ายแพทก็เลยตัดสินใจนะครับคีปงานตลาดลดไขมัน ตั้งใจนะครับศึกษานะครับเข้า Academy นะครับเรียนรู้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ปรึกษาโค้ชเลยว่ากูต้องทำยังไงวะถ้ากูอยากโตและกูอยากกลับไป มีเขาเรียกว่ามีผลงานที่ดีเหมือนเดิมได้นะครับ โค้ชก็บอกว่าให้แพทนะครับเปลี่ยนหุ่นตัวเองขอบคุณพระนะครับพอไปดูหน้ากระจกพอถ่ายรูปจริงๆจังแล้วอ๋อกูอ้วนนี่เองนะครับตอนแรกคิดว่าตัวเองไม่อ้วนนะครับพอเราเห็นรูปแบบนี้แล้วนะครับโค้ชบอกให้เราฟิตเราก็ฟิต เราตั้งใจใช้สินค้านะครับมากขึ้นใช้แบบมีผลลัพธ์จริงจังจนทำให้เรานะครับมีรูปร่างที่ดีขึ้นนะครับสามารถที่จะฟิตในขณะเดียวกันนะครับแพทย์ต้องขอขอบคุณนะครับแรงบันดาลใจดีๆนะครับที่วันนี้แพทไม่ได้เริ่มจากศูนย์แพทยังมีพี่ตั้นนะครับโค้ชตั้นนะครับ15วันไขมันหายที่ในตอนนั้นนะครับเขาตั้งใจมากๆนะครับแล้วฟิตตัวเองนะครับแล้วก็ทำตลาดควบคู่กับเราไปด้วยนะครับแล้วคนที่2นะครับคือโค้ชรักดีรีบอนพี่รักเป็นคนอายุ56ครับ ที่ตั้งใจมากๆเปลี่ยนรูปร่างตัวเองจนวันนี้นะครับก็เป็นโค้ชคนหนึ่งนะครับที่มีผลลัพธ์ที่ชัดเจนมาก ขนาดคนอายุ56นะครับยังมีแรงบันดาลใจยังพยายามทำได้ขนาดนี้แพทเองนะครับโคตรมีกำลังใจเลยตอนนั้นก็เริ่มนะครับพอมีรูปร่างที่ดีแล้วฟิตแล้วนะครับก็โชว์อย่างต่อเนื่อง มีวันหนึ่งครับได้ไปเจอน้องที่สนิทกันนะครับแล้วก็น้องเขาเนี่ยเคยขายออนไลน์กับเราเป็นทีมขายออนไลน์กับเรานะครับชื่อน้องแคลรี่ดีนะครับน้องแคลรี่ดีเป็นดาวมากๆเลยนะครับในวงการบันเทิงนะครับกลางคืน น้องเป็นดาวที่ท่าช้างเลยนะครับเรียกว่ายืนหนึ่งมากๆใครไปท่าช้างมารู้จักน้องแคร์เนี่ยไม่มีนะครับ เราไปเห็นหุ่นของน้องไปว่ายน้ำมีโอกาสไปเจอน้องครับเราบอกน้องนะครับกระซิบเบาๆด้วยความสนิทใจนะครับบอกน้องตรงๆเลยว่าเฮ้ยแคร์กูว่ามึงก็น่าสวยนะเว้ย แต่มึงอาจจะปล่อยให้รูปร่างตัวเองเป็นหุ่นงูเหลือมกินหมาแบบนี้ไม่ได้ว่ะ นะครับ วันนั้นนะครับแคร์น่าจะรู้สึกอย่างใดอย่างหนึ่งแน่ๆนะครับที่แพทพูดน้องก็เลยบอกว่าเออเจ้แล้วกูจะเนี้ยจะได้ดีนะครับ ก็เลยนะครับบอกน้องว่ามึงต้องรีบอนว่ะ ไม่งั้นอ่ะคือมึงจะปล่อยรูปร่างตัวเองอย่างเงี้ยไปไม่ได้แน่พังมากๆเลยอ่ะ น้องก็เลยรีบอนครับแค่14วันนะครับแแคลอรี่ได้รูปร่างใหม่ เรียกว่ากลับมานะครับ เรียกว่าถอดเสื้อได้ถอดแน่นอนนะครับถ่ายรูปนะครับเดี๋ยวนี้คือเสื้อน้อยชิ้นมากๆจนนะครับมีเพื่อนรุ่นพี่ที่เคยทำออนไลน์กับแคร์เหมือนกันนะครับเข้ามาทักแคร์โพสต์อย่างต่อเนื่องนะครับเรียกว่ามีรูปร่างที่ดีโพสต์อย่างต่อเนื่อง มีเพื่อนนะครับที่เป็นรุ่นพี่ที่เขาอ่ะเคยทำออนไลน์ด้วยกันมาทักใน story ที่เห็นแคร์โพสต์รูปที่หุ่นดีๆขึ้น ก็มาทักนะครับ ก็คือคนนี้นะครับน้องแป้งมินิณลำปางเรานี่เองน้องแป้งนะครับมีพุงนิดหน่อยครับกำลังน่ารักเลยนะครับและจังหวะนั้นนะครับก็คุยกับแฟนไว้นะครับว่าเราจะต่างคนต่างฟิตนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวทะเลด้วยกัน แป้งเองนะครับก็เข้ามาฟิตนะครับแล้วผลลัพธ์ของเขาคือว้าวมากๆนะครับ ว้าวมากๆนะครับแล้วทำให้ตลาดการตลาดดึงดูดเกิดขึ้นนะครับพอไปเที่ยวทะเลนะครับภาพที่เห็นคือภาพนี้ แพทขอแล้วนะครับเจ้าของภาพคือภาพนี้เป็นภาพที่แป้งไม่ได้โพสต์แน่นอนเพราะแฟนเขานะครับคือน้องคำที่อยู่ลาวไม่ให้โพสต์นะครับเพราะคำรู้สึกว่ามันเป็นภาพที่เขารู้สึกว่าเขาพยายามออกกำลังกายมาตั้ง2เดือนกว่าจะมาเจอแฟนที่ทะเลแล้วไปเที่ยวด้วยกันแต่แป้งในหุ่นดีขึ้นมากๆแต่ตัวเขาเองนะครับอย่างที่เห็นในรูป คำเองก็กลับไปที่ประเทศลาวแล้วรู้สึกว่า ทนแรงไม่ไหวแล้วนะครับแล้วก็คุยกับแฟนนะครับเลยตัดสินใจวันนั้นได้ใช้รีบอนแพทเองได้รู้จักกับน้องนะครับที่แป้งนะครับให้แพทไปรู้จักแล้วไป follow up คำนะครับไปดูแลคำไปดูแลการใช้รีบอนของคำจนเขามีผลลัพธ์ที่ชัดเจนมากๆตอนนี้ พอคำโพสต์ครับอย่างต่อเนื่องเรียกว่าแชทแตกเลยนะครับคนที่ประเทศเราถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่ๆมากเรื่องรีบอนตอนนี้นะครับเป็นเรื่องที่เติบโตมากๆและคำเองพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องจนเป็นโค้ชรีบอนเป็นแม่ทัพรีบอนที่มีความรู้เรื่องโภชนาการแพทกล้าพูดเลยว่าเยอะที่สุดแล้วในลาวตอนนี้นะครับเรียกว่ายอดธุรกิจเติบโตมากๆนะครับ แพทเองนะครับใช้ซูมไม่เป็นในช่วงโควิดช่วงนั้นที่เข้ามาต้องใช้ซูมครับก็เริ่มพัฒนาตัวเองนะครับสอนงานอะไรที่ทำไม่ได้ก็เริ่มทำให้มันเก่งมากขึ้นนี่แหละครับอยู่ไกลไม่ใช่อุปสรรคนะครับแพทเองก็มีทั้งไทยทั้งลำปางทั้งหลายๆจังหวัดนะครับสปอนเซอร์สอนงานนะครับผ่านซูมแล้วก็ผ่านวิดีโอคอลด้วยมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆสะสมงานนะครับ แต่จุดใหม่ก็มาพร้อมกับวิกฤต วันนั้นนะครับเจ้าของบริษัทของแพทนะครับที่ตอนนั้นทำงานประจำอยู่ด้วยนะก็มานั่งคุยกับแพทว่าพี่ครับ ผมอะ อยากให้พี่ไปเป็นฟรีแลนซ์ คือทุนเขาน้อยลงครับ คำว่าอยากให้พี่ไปเป็นฟรีแลนซ์มันก็หมายถึงเลิกจ้างนั่นแหละครับเป็นช่วงที่โควิดเข้ามาพอดี นี่แหละครับ มันทำให้รายได้ที่แพทมีประมาณ 30,000 บาทต่อเดือน เหลือ0 บาทในเดือนเมษาที่ผ่านมาเลย แต่ขอบคุณรีบอนครับแพทโชคดีมากๆที่วันนี้นะครับวันนั้นแพทยัง จับตลาดรีบอนไว้แพทยังตั้งใจนะครับไปกรุงเทพไปทุกๆรอบการเรียนรู้ ไปทุกๆที่ที่โค้ชบอกให้เรียนอ่านหนังสือมากขึ้น แพททำในสิ่งที่แพทไม่ถนัดคือการคุยกับคน การดูลิงก์ที่เกี่ยวกับความคิดการอ่านหนังสือที่เกี่ยวกับการพัฒนาคนมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจนแพทเองนะครับวันนี้มีความรู้แล้วก็มีองค์ประกอบทุกอย่างนะครับที่พร้อมนะครับ โชคนะครับไม่ได้ช่วยแพทเลยแต่สิ่งที่แพททำนะครับคือสิ่งที่แพทพัฒนาตัวเองและพยายามเรียนรู้มากขึ้นเรื่อยๆวันนี้นะครับในวันที่ ยอดธุรกิจของแพทณวันนั้นที่เริ่มต้นทำตลาดรีบอนนะครับแพทมียอดธุรกิจแค่ 1,500 บาทแค่นั้นเองในงานประจำคือ0 บาทแล้วนะครับ แต่เชื่อไหมครับว่าในเดือนเมษายนที่ผ่านมาแพทมียอดธุรกิจนะครับรายได้รวมทุกช่องทางเลยคือ 60,000 บาท ขอบคุณมากๆครับที่วันนั้นแพทไม่ทิ้งรีบอนและยังทำควบคู่มาจนถึงทุกวันนี้ จนวันนี้นะครับทำให้ผลลัพธ์ของแพทเหมือนเดจาวูครับภาพแบบนี้เกิดขึ้นกับแพทตอนแพทขายน้ำแร่คนจะได้เห็นสไลด์แรกๆนะครับที่เห็น ภาพนี้กลับมาอีกครั้งที่เคยคิดว่าขายไม่ได้รีบอนขายยากมากมันขายไม่ได้หรอกแต่วันนี้นะครับขาย1เซตยังไงแพทรู้สึกว่ายากมากขายยาสีฟันยังไงน้ำแร่ยังไงตอนนี้ขายยากมากนะครับแพทเองนะครับจะมีภาพแบบนี้จนอาจจะก่อเกิดความรำคาญกับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ไปใช้บริการเหมือนกันเพราะว่ายอดของแพทอาจจะมีสัก4สัก5เซตแต่ละครั้งมันอาจจะดูเขาเรียกว่านะครับตาร้อนกันนิดนึงไม่เป็นไรนะครับถ้าอิจฉานะครับก็ทำตามครับพยายามทำให้มันเกิดภาพแบบนี้ขึ้นเพราะแพทเองทำได้ทุกคนน่าจะทำได้นะครับแล้วก็ในเดือนเมษายนที่ผ่านมาก็จะมี ทีมงานนะครับที่ move เป็น Garnet Manager ใหม่เลย1รหัสนะครับคือน้องแป้งแล้วก็เพื่อนน้องแป้งชื่อน้องมิ้นที่ตามน้องแป้งมาใช้รีบอนด้วยก็ move เป็น Garnet เหมือนกันน้องคำนะครับเดือนที่ผ่านมา move เป็น Peridot Manager ครับแล้วมีรายได้นะครับมากกว่า18ล้านกีบ นะครับประมาณนั้นเลยคือมากกว่า 60,000 บาทนะครับและแพทเองก็จบ Amethyst Q1 ครับ เป้าหมาย2เดือนนี้นะครับ Pearl Manager แน่นอนนะครับ Aquamarine 4รหัสครับ Peridot Manager ใหม่3รหัสครับแล้วก็ Garnet Manager 2รหัสวันที่แพททำสไลด์นะครับเมื่อวันพุธที่ผ่านมา ยอดรีบอน South Africa ของแพทอยู่ที่ 40.25 นะครับ แต่ผ่านมาแค่ไม่น่าเชื่อแค่3วัน4วันแค่นั้นเองนะครับยอดรีบอน South Africa ของแพทตอนนี้ 50.75 นะครับ นี่แหละครับแพทประกาศเลยนะครับยังไงเดือนนี้นะครับ South Africa นะครับมีแพทแน่นอนครับ และอยากเป็นกำลังใจให้หลายคนนะครับคนหลายคนนะครับอาจจะรู้สึกว่าเราเคยฟังคนสำเร็จพูดเขาอาจจะมีความเก่งบวกกับความเฮงครับหรือโชคอาจจะช่วยเขา แต่แพทบอกเลยนะครับเราควรอิงเรื่องของพุทธศาสนาครับ ถ้าเราวันนี้เราทำกรรมดีเราพยายามทำสิ่งที่ดีเพิ่มเติมสิ่งที่เราขาดพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องกรรมดีพวกนี้นะครับจะส่งผลให้เราณวันหนึ่งที่เราสร้างโชคมาและมันคือโชคดีและเรามีความสามารถที่จะต้อนรับโชคพวกนี้และพัฒนาต่อยอดมันให้ประสบความสำเร็จได้เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนครับวันนี้ทุกๆคนทำได้ครับแพทเองคนธรรมดาทำได้ทุกคนทำได้แน่นอนครับสวัสดีครับ